รีวิวนะครับเป็น Honda City Turbo นะครับ ติดตั้งกล่อง Diamond CarAndroid Box นะครับ หน้าตากล่องเป็นแบบนี้นะครับ ก็เสียบไว้ที่ช่องนี้ได้เลยนะครับ ช่อง ยู เอส บี รถของเรานะครับ แล้วก็สามารถใส่ซิมได้นะครับ กล่องจะมีช่องใส่ซิมอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เสียบไว้ที่รถแล้วใช้ได้เลย ไม่ต้องตัดต่อระบบ ไม่ต้องปลดล็อกนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้เลยตอนรถวิ่ง เพิ่มเสียงเบาเสียงใช้ได้ครบ กล้องหลังใช้ได้ครบถ้วนนะครับ อันนี้แบ่งสองหน้าจอครับ ดูแผนที่ไปดู YouTube ไปนะครับ โอเค เร็วช้าขึ้นอยู่กับเน็ตเรานะครับ โอเค เดี๋ยวเราเทคำสั่งเสียงให้ดู นักร้องข้ามกำแพง โอเค ก็สามารถดูได้เลยตอนรถวิ่งนะครับ ฟีเจอร์อื่นก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเองได้นะครับ ผ่านระบบ Play Store ได้เลย มีแผนที่นำทางให้นะครับ แล้วก็มี Z-Link ไว้ลิงก์ CarPlay ไร้สายนะครับ แล้วก็มี Netflix มี Disney อะไรให้ครบนะครับ มี วี แอล ซี นะครับ ลูกค้าสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันด้วยผ่านระบบ Play Store ได้เลยนะครับ ตัวนี้กล้องหลังทำงานได้ปกติครับ พี่รบกวนตะเกียบถอยหลังให้หน่อย อ่า นี่กล้องหลังก็ใช้งานได้เลยนะครับ ไม่มีระบบไหนเสียหายนะครับ เพราะว่าเราเสียบแค่ ยู เอส บี นะครับ โอเคครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้เลยครับ ขอบคุณครับ